นี่เลยครับทุกคน New MG S ไฟว์ อี วี นะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ และมากับแคมเปญดีๆ ในงาน Motor Expo ปีนี้ด้วยนะครับ ดีไซน์รอบคันก็จะมีความเรียบง่ายหน่อยเนาะไม่ได้เป็นตัวท็อปนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเขานะครับชุดสเกิร์ตอะไรต่างๆนะครับ ช่องลมก็เปิดมาใหญ่ดูสปอร์ตไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ รวมไปถึงระบบไฟหน้านะครับ ด้านบนนะ Daytime Running Light แอล อี ดี ด้านล่างเป็นระบบ Adaptive แอล อี ดี ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างเขานะครับ ด้วยความที่ตัวนี้เป็นรุ่น D plus ก็จะล้อลายธรรมดาหน่อยนะครับ เป็นสีดำแบบนี้ Aero Cover นะครับ ก็จะดูเรียบง่ายหน่อย แต่ว่าเป็นตัว cover แบบนี้ก็จะช่วยให้ด้านข้างเขาเนี่ยรีดอากาศให้ลู่ลมมากที่สุดทำให้ range ที่วิ่งเนี่ยวิ่งได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับ และนี่คือด้านท้ายของ MG S ไฟว์ อี วี ในรหัส D plus นะครับ ก็จะเห็นว่าที่เก็บของจุค่อนข้างได้ที่จะใหญ่นะครับ ใหญ่เกือบสุดใน segment เลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ การชาร์จนะ อาจจะไม่ได้เร็วเหมือนตัวท็อปนะครับ ชาร์จได้เพียงแค่ แปดสิบแปด กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยเคลมไว้อยู่ แปด วินาทีนะครับ วิ่งระยะทางสูงสุด สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ในภายในของตัว MG S ไฟว์ อี วี ในรหัส D plus แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า ออปชันค่อนข้างจะครบถ้วนเลยนะครับ ถึงแม้เป็นแค่ตัวเริ่มต้นนะครับ และแน่นอนนะครับว่าในงาน Motor Expo ต้องมีแคมเปญดีๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ MG S ห้า อี วี ตัวนี้นะครับ ตัวเริ่มต้นก่อนหน้านี้นะ D plus เจ็ดหนึ่งเก้า เก้าร้อย นะครับ แต่มาในงานนะครับ จับจองในงานถือว่าแคมเปญดีมากนะครับ ราคาลดถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ เริ่มต้น หกหนึ่งเก้า เก้าร้อย นะครับ บอกเลยว่าราคาค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่เป็นราคาเริ่มต้นนะครับ และแถมแคมเปญอย่างอื่นมาตามนี้ด้วยเลยครับ